ต้อนรับคุณเข้าสู่ The Bucket List ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Jungfrau Region ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ นี่คือดินแดนที่โอบล้อมไปด้วยเทือกเขาอากาศบริสุทธิ์และก็ธรรมชาติที่งดงามครับ ในทริปนี้นะครับผมจะพาคุณตะลุยสุดยอด สี่ ภูเขาใน Jungfrau Region ครับ เริ่มจากกินดาวาเฟียส Top of Adventure ฮาร์ดคุม Top of Interlaken ชนิเก้ปราเต้ Top of Swiss Tradition และสุดยอดสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในยุโรป ที่ใครมาที่ Jungfrau Region ต้องไปให้ถึงนะครับ นั่นก็คือ Jungfrau Joch Top of Europe นั่นเองครับ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List ตะลุย Jungfrau Region ครับ ก่อนการเดินทางทุกครั้งนะครับอินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการหาข้อมูลแล้วก็หาทางไปในที่ต่างๆนะครับ ผมก็เลือกใช้บริการของ Samurai Wi-Fi ครับ ขั้นตอนง่ายมากครับ แค่โทรจอง แล้วก็ไปรับเครื่องที่สนามบินได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มารับ Wi-Fi ครับ อันนี้คือบริการใหม่ใช่ไหมปกติมีแค่เราเตอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็น nano micro nano โอเค
ใช่ แล้วก็ที่จิ้มซิมแล้วก็ซิมลูกค้าใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือนะคะห้ากิกต่อทริปค่ะ
ครับ ต่อทริปก็คือใบละสิบห้ากิกเนาะ
ใช่
อันนี้ซิมนะครับ โอเค
อันนี้จะเป็นตัว Pocket Wi-Fi ค่ะ
ครับ
เปิดปิดปุ่มนี้นะคะกดค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะขึ้น
เที่ยงคืนตัดใหม่
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยฮะ ไม่ถึงห้านาทีเสร็จเรียบร้อยนะฮะ Samurai Wi-Fi ครับ เพื่อนคู่ใจของผมนะฮะ ทุกการเดินทางเลยทีเดียวนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณจะไปที่ไหนนะครับ คุณมีต้องมีอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเป็น eSIM นะครับ ซึ่งเวลาคุณใช้บริการแล้วเนี่ย มันได้ สิบห้า กิกต่อต่อทริปเลยนะฮะ แล้วแต่ประเทศนะ บางประเทศก็ unlimit อย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย unlimit แน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายติดต่อง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยครับ กับ Samurai Wi-Fi
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมงรวมต่อเครื่องที่โดฮานะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับกับที่เจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก่อน landing นะครับเราได้เห็นยอดเขามองบลังด้วยครับ สุดยอดมากๆ
และที่เห็นด้านข้างของผมนะครับก็คือทะเลสาบเจนีวานะครับหรือว่าลักเลอมังนะในภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นทางผ่านของเรานะฮะจากเจนีวาจะเข้าไปสู่เบิร์นก่อนนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนสายจากเบิร์นไปสู่เมืองสเปียสนะครับแล้วก็เปลี่ยนสเปียสอีกทีนะฮะเข้าสู่อินเทอร์เลเกนโอสโอ้โหแหมแค่คิดก็มันแล้วนะฮะวิวสวยมากๆนะครับผมอยากจะให้คุณเนี่ยได้มาเห็นด้วยตาของคุณเองนะมันถ่ายไปยังไงเนี่ยมันไม่สวยเท่าตาดูนะครับตาดูเนี่ยสวยกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่านะครับก็อยากให้ลองมากันครับกับที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะน่ามามากๆนะครับรถไฟสะดวกสบายนะครับคุณมาถึงเนี่ยคุณขึ้นมาบนรถไฟได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีนายตรวจมาตรวจตั๋วอีกทีหนึ่งนะครับไม่มีที่กั้นเลยทั้งสิ้นนะฮะลากกระเป๋าขึ้นมาได้เลยนะฮะ
จากเจนีวา airport นะครับใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็มาถึงเบิร์นเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ครับ
มันจะวุ่นวายหน่อยฮะนี่นี่ที่เบิร์นครับมันวุ่นวายหน่อยนะโอเคเราไปแพลตฟอร์ม ห้านะครับอันนี้สามใช่ไหมสี่ห้าน่าจะฝั่งซ้ายมือไปตามมา มีเวลาสี่นาทีฮะไปครับ ซ้ายครับซ้าย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปหาขบวนคนน้อยๆดีกว่า ยังดีนะฮะที่สองมาสามครับถ้าสองไปห้านี่งานเข้าแน่นอนนะฮะเปลี่ยนขบวนที่สามนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสองป้ายเราก็จะถึง Interlaken Ost แล้วครับประตูสู่ Jungfrau Region ครับ เดี๋ยวไปลุยด้วยกันครับกับ The Bucket List อ่าสุดยอด
แต่ที่เดินทางมากว่า สาม ชั่วโมงนะครับ เราก็มาถึงแล้วครับ Interlaken Ost ครับ นี่คือประตูบานแรกสู่ Jungfrau Region ครับ แต่เรายังไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ เราต้องเดินทางกันต่อไปที่ Grindelwald Terminal ครับ
ที่เห็นด้านนี้นะครับก็คือแสงธรรมชาตินะไม่ใช่แสงไฟนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นเหมือนเป็นแสงไฟนะครับคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเป็นเหมือนธารน้ำแข็งนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยได้รับรางวัลการดีไซน์ด้วยนะครับคอนเซปต์ของ terminal นี่คือการกระจายคนครับขึ้นไปยัง Jungfrau Joch นะครับหรือว่าจะไปขึ้น V-Bahn อีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งร้านขายของนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับรวมถึงร้านอาหารเล็กๆน้อยๆนะอาจจะไม่มีแบบกินจริงจังๆนะครับที่นี่ก็คือกระจายคนแล้วก็สามารถไปได้ทุกที่ ตรงนี้นะฮะจะเป็นส่วนของทางเข้านะครับ Eiger Express นะครับซึ่งจะมีทางเข้าสองทางคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมันต้องมีสองทางนะครับทางนี้เนี่ยจะเป็นทางของ เอฟ ไอ ที นะครับ สีเขียวคือ reservation คือจองไว้แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้จอง walk in มาได้ครับก็จะมาต่อแถวตรงนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปวิธีการปล่อยคนนะครับเขาจะปล่อยด้านนี้ไปก่อนครับด้านนี้เขาจะเป็นกรุ๊ปทัวร์นะฮะ ตามมาดูครับ นี่ ในนี้เนี่ยจะบอกเลยนะฮะว่ากรุ๊ปชื่ออะไรนะครับ เวลาเท่าไหร่ boarding นะครับ ก็คือเวลาบริษัททัวร์เขาทำทัวร์เนี่ยเขาจะส่งโปรแกรมมาแล้วก็จะมาขึ้นตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ทัวร์ไปก่อน เพราะว่าจะได้ control เวลาได้นะครับ วิธีการดูตรงทัวร์ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นสีชมพูตรงนั้นนะครับ เขียนว่ากรุ๊ปนะครับ ก็จะเข้าด้านนี้ ส่วน เอฟ ไอ ที เข้าด้านนั้นนะครับ ก็เป็นการบริหารจัดการคนที่มีประสิทธิภาพมากๆครับ สุดยอดเลย คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า Eiger Express เนี่ยที่เขาวนๆกันอยู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะฮะ แล้วเขาจะไปเก็บที่ไหนตอนเลิกงาน เขาเก็บที่นี่ครับ นี่คือโกดังการเก็บกระเช้าต่างๆนะครับของ Eiger Express นะฮะ ทั้งหมดมี สี่สิบสี่ ตัว และมีอีกหนึ่งตัวครับที่เป็นกระเช้าพิเศษนะครับของ วี ไอ พี เท่านั้นก็คือ Eiger Express วี ไอ พี ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถจองเข้ามาได้นะครับ มี local guide นะฮะให้ หนึ่ง คนนะครับ แล้วก็มีแชมเปญเสิร์ฟนะครับ ในการขึ้นไปที่ Eiger Glacier นะครับ หนึ่ง รอบเท่านั้นนะครับ ราคาเนี่ยจะน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าแฟรงค์นะฮะ เริ่มต้นนะครับ ก็เป็น Exclusive เฉพาะ วี ไอ พี เท่านั้น ถามว่า วี ไอ พี มีอะไร มีที่นั่งที่ วี ไอ พี ครับ แล้วก็กระจกเนี่ยจะใสตลอดเวลานะฮะ สามารถถ่ายรูปได้ชัดเจนมากๆเลยนะฮะ วิธีการคือไม่ใช่ว่า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ อันเนี่ยแล้วเอานี้ใส่เข้าไปเป็นอันที่ สี่สิบห้า ไม่ได้นะครับ จะเสียระบบของเขานะครับ วิธีการก็คือเขาจะต้องเอากระเช้าหนึ่งอันเนี่ยออกมานะครับ แล้วใส่อันนี้เข้าไปแทน ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับในการเตรียม กระเช้า วี ไอ พี ตัวนี้นะฮะ อ่า สุดยอดมากๆเลยใช่ไหม ไม่ใช่ The Bucket List เนี่ยไม่ได้เข้ามาถ่ายในนี้นะฮะ <laughs> โอเค ไปดูกันครับว่าต่อไปที่ Terminal เนี่ยจะมีอะไรให้คุณได้ค้นหากันอีกครับ ตามมา ถ้าอยากได้ประสบการณ์แบบ Exclusive จริงๆนะฮะ ถ้ามาที่ Jungfrau นะครับ ต้องที่นี่เลยครับ Platinum Lounge ครับ เพียงคุณซื้อ Eiger Express วี ไอ พี ครับ คุณจะได้ห้องนี้เป็นของคุณนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ ถามว่าห้องนี้มันดียังไง คุณจะสามารถนั่งพักผ่อนได้นะครับ ดูชิลๆดูวิวนะฮะ นอกจากนั้นแล้วยังมีอาหารนะครับ เครื่องดื่มให้กินกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ แบบ free flow เลยนะฮะ นี่มีตู้เครื่องดื่มนะครับ เห็นไหมแบบ auto เลยไฮโซไหมล่ะนี่เห็นไหม แบบ free flow จริงๆนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ ห้องน้ำส่วนตัว เผื่อใครจะ เข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยอาจจะแบบปาร์ตี้กันย่อยๆที่นี่ได้นะครับ หรือว่าจะ meeting brief อะไรกันนะครับ เวลาอาจจะรับรับรองลูกค้า หรือว่าขอแต่งงานจะเซอร์ไพรส์แฟนเงี้ยได้หมดเลยครับที่นี่ สุดยอดมากๆนะครับ ดูวิวฮะ มาดูวิวกันนี่นะครับ โอ้โห ห้องนี้จะเป็นของคุณนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ก่อนที่จะกอนโดล่าของคุณเนี่ยจะมานะครับ แล้วก็ exclusive จริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้นั่งด้วยนะฮะ สุดยอดมากๆครับ กับประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ต้องที่นี่ที่เดียวครับ Eiger Express วี ไอ พี ครับ
นอกจากความพิเศษที่เราพามาดู Platinum Lounge แล้วนะครับ วันนี้เราจะได้คุยกับ ซี อี โอ ของการรถไฟจุงฟาวครับ คุณโอสเคสเลอร์ เรามาดูแนวคิดหลักการบริหารและวิสัยทัศน์ของเขานะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอนครับ
Jungfrau Railway is the biggest private railway company in Switzerland. We at Jungfrau Railways are at the stock exchange in Zurich. Jungfrau Railways has a long tradition and Asia is a very important market for us. I would like to say as well, thank you so much for all the support from the tourists from Thailand. We are very happy to have so many tourists going up to the Jungfraujoch, top of Europe. We invested in the past for your most valuable customers, for the future, for the quality, more than five hundred million U S dollars to be the number one in Europe, the number one excursion. The vision of our company is to have twelve months high season. Thailand, the main traveling season is May and October, so it perfect matched the needs of the market and of our company. We have a lot of investments in the Thai market together with our representative. With Penn, we work very hard to make the customers happy and to go over the expectation of the customers from Thailand. We are extremely proud, and it was a very difficult time when we opened the new V project. The feedback was already from the first day very excellent, and we did win a lot of awards as the best product. Even when I was talking before as a vision, we create here in Grindelwald a little airport with the public transportation, with the car parking. Always the people could not see and could not believe what we are going to build here. When it was finished, they were deeply impressed about the whole product, about all the shops. Even here, the Grindelwald Terminal is a one-stop shop in Switzerland. The other part for the future is very important. Every company is a key of the success that you are sustainable. We have our power plant station, water power plant station. We have a project for a solar power plant, and we invest a lot for the sustainable. Sustainable means success in the future. So for me, I would like to say, uh, uh, Khop Khun Krap for all the support I could work. My personal goal is just to bring a few projects. One is we want to build a new gondola to First, an investment of hundred million U S dollars. The second point is we want to make a positioning at Eiger Glacier when you arrive with the Eiger Express, with vertical experience, uh, a real Eiger story about the top of Eiger Glacier. When you arrive at the Jungfraujoch, we will have a new first view. So when you arrive, you never get a second chance to make a first impression. So everybody arrives at the top of Europe He has to say, wow, and he has the view over the glacier, three hundred sixty-five days, nice weather. So these are three important visions, and I try to bring it now on the right line for the future. Top of Europe is the world of ice and snow. We offer a lot of attractions, over twenty attractions at the top of Europe. We have an ice palace, the most beautiful ice palace. We have the Alpine sensation. We have the viewpoint, uh, the Sphinx, and we are part of the UNESCO World Heritage. You have a lot of options, and this makes the Jungfraujoch Top of Europe even more attractive. Don't miss in Switzerland and put it on your bucket list. Jungfraujoch Top of Europe, the highlight of every trip to Switzerland.
อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับของ Jungfrau Railway นะฮะที่ให้เรานะครับก็คือ วี ไอ พี กอนโดล่านะฮะซึ่งจะมีทางเข้าพิเศษครับปูพรมแดงเข้าไปเลยนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็ถ้าใครใช้บริการของ วี ไอ พี Gondola นะครับก็จะสามารถใช้ Platinum Lounge ได้ด้วยนะครับก็จะมีเครื่องดื่มนะอาหารให้คุณได้กินแบบชิลๆเลยทีเดียวนะฮะและตอนนี้มาแล้วนะครับ Eiger Express วี ไอ พี ฮะ นี่ไฮโซไหมเดินพรมแดงครับ Red Carpet เข้าไปเลย <laughs>
So?
โอ้โห วันนี้ผมมี ซี อี โอ มาส่งด้วยนะฮะ คุณอุสเคลเลอร์นะครับ โอเค
Okay, and now enter.
Enter โอเค thank you
Have a nice day.
thank you thank you
Thank you so much. Thank you.
โอเค โอ้โห
Bye-bye.
บ๊ายบาย
See you. Bye-bye.
ความรู้สึกของความ วี ไอ พี นะฮะก็เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ นี่คือ Eiger Express วี ไอ พี ครับ เป็นกระเช้าพิเศษนะครับ ที่มี หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะฮะใน Eiger Express นะครับ ปกตินี่จะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะมาก็สามารถจองกันมาได้นะ ที่นี่ก็จะมีกระจกที่ใสเคลียร์นะครับ แล้วก็มี local guide ดูแล หนึ่ง คน รวมถึงมีเครื่องดื่มนะครับ บริการตลอดการเดินทางเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าถ้าใครอยากจะประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็จองกันเข้ามาได้ครับกับ วี ไอ พี Gondola แบบนี้ครับ สุดยอดมาก นะฮะก็จะเป็นที่ control นะครับสำหรับ Eiger Express นะฮะ อันนี้เราอยู่บนสถานี Eiger Glacier นะครับเขาก็จะบอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยกระเช้ากี่นาทีมาถึงนะครับ กี่นาทีมาถึงนะฮะ ความเร็วของกระเช้าจัดการยังไงบริหารจัดการยังไงให้ ลงตัวที่สุดนะครับสำหรับการให้บริการนะฮะนี่เห็นไหมเขาจะบอกเลยเนี่ยว่าตัวนี้ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอ่า จะมาแล้วนะอะไรเงี้ยครับ สามารถ control ได้จากตรงนี้เลยนะฮะ อืม
มาถึงที่ Eiger Glacier นะครับคุณสามารถต่อรถไฟขึ้นไปยัง Jungfrau Joch Top of Europe ได้ครับ หรือจะนั่งรถไฟและก็เดิน hiking ลงไปที่ Kleine Scheidegg ก็ย่อมได้ครับ แต่ตอนนี้นะครับผมขอพาคุณไปตามรอยสหายผู้กองกันก่อนครับ กับ location ของ Crash Landing on You นะครับ ซึ่งเดินออกมาข้างนอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาทำทางลาดสำหรับคนที่ใช้รถเข็นได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนมาถ่ายรูปที่นี่ด้วยกันได้ทั้งหมดครับ
และอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นไฮไลท์ของ Eiger Glacier นะครับด้วยความสูง สองพันสามร้อยยี่สิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับ คือจุดนี้ฮะ นี่ Crash Landing on You Location นะฮะ นี่ครับ เราสามารถมองเข้าไปได้นะฮะ แล้วก็เป็นนี่ในหนังเลยนะครับ สามารถสแกนดูได้นะครับ episode หกนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับที่ใครมาสวิสใครมา Jungfrau ใครมา Eiger Glacier นะครับ ต้องถ่ายนะไม่ไม่งั้นเนี่ยคุณมาไม่ถึงนะครับกับตรงนี้เลยนะฮะ ต้องเก็บมาไว้เป็น bucket list เลยนะครับ กับ Crash Landing on You ครับ นี่ สวยงามฮะ อย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะครับ ถ้ามาแล้วเนี่ย